ก็เคสนี้นะครับเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะครับ ก็เป็น elderly แล้วเนาะ ทางโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีเขาก็ได้ส่งมานะครับ
ในเบื้องต้นนะครับเราก็ต้องมาเรียนรู้เคสกันก่อนเคสที่ส่งมาจากโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี
ด้วยเรื่อง เขาไป admit เนาะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับ
เราจะทำยังไงให้สามารถ
underlying ของเขาเนี่ยมีดี
เชื่อมโยงแบบ seamless care หรือไร้รอยต่อไปยังชุมชนได้
เอ็ม hypertension แล้ว ก็ dyslipidemia นะครับรับยาที่ อนามัยวัดประดู่อยู่เป็น statin นะครับ วันนั้นเนี่ยเขามีไข้สูงมีถ่ายเหลวด้วย คิดว่าน่าจะเป็น sepsis นะครับ แล้วก็ทำให้ induce ทำให้เกิด hyperglycemia แต่ก็เป็นแค่ simple นะครับ ระหว่าง admit ไปเนี่ย น้ำตาลก็สูงอยู่ตลอดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยหมอคิดว่าน่าจะต้องไปเยี่ยมบ้านเพื่อติดตามประเมิน
ก็เยี่ยมบ้านก็รอบนี้ก็เดี๋ยวจะไปเจาะ พี โอ ซี ที นะคะเป็นเจาะ ดี ที เอ็กซ์ เจาะน้ำตาลปลายนิ้วนะ ประเมินเบื้องต้นแล้วก็มีเจาะแลบนะคะ ติดตามค่า
โดยเราก็จะมีทีมสหวิชาชีพนะครับ หนึ่งในนั้นก็จะเป็นพยาบาลพี่ก้อยนะครับ
ติดตามร่วมกับอสมนะคะ
ในการช่วยหมอทั้งทำหัตถการต่างๆและวางแผนร่วมกันในการดูแลผู้ป่วยครับ
ตามนโยบายค่ะของรพสตนโยบายสามหมอนะคะ ของเราที่จะมีติดสติกเกอร์นี้ไว้ให้คนไข้ที่บ้านนะคะ เพื่อจะได้ดูว่าบ้านหลังนี้คนไข้คนนี้มีหมอคนไหนที่ดูแลคนไข้อยู่นะคะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเตรียมไปเจาะเลือดคนนี้กันเลยครับ
ในการเยี่ยมบ้านในแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะมีสมุดนัดเยี่ยมบ้านของทีมหมอครอบครัวรพสตวัดประดู่ ซึ่งเราจะออกเยี่ยมบ้านทุกวันจันทร์ อังคาร และวันศุกร์นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็จะต่างกัน เช่นทำหัตถการหรือลงไปเยี่ยมเป็นทีมสหวิชาชีพ ซึ่งเราก็จะศึกษาเคสกันก่อนนะครับว่าเคสนั้นมีความต้องการอะไรในการดูแลรักษาบ้างและเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ไปในการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะครับ เช่นเครื่องจับ Pulse Oximetry เครื่องเจาะ พี โอ ซี ที Glucose และสิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็คือพวกแบตเตอรี่ ไฟฉาย ในเคสนี้เพิ่ง discharge ออกมาจากโรงพยาบาลด้วยเรื่อง Simple Hyperglycemia ดังนั้นเราจึงจะไปเจาะ พี โอ ซี ที Glucose ด้วยเพื่อประเมินว่า ดี เอ็ม นั้น Control หรือไม่ ในการเยี่ยมบ้านแต่ละครั้งเราต้องเตรียมอุปกรณ์ในการทำหัตถการไปด้วยนะครับ เช่นผู้ป่วยอาจจะมี Pressure Sore Ulcer อุปกรณ์วัดความดันและ Stethoscope เราทำงานกันเป็นทีมสหวิชาชีพนะครับ ดังนั้นเราจะมีป้ายประจำตัวสำหรับหมอคนที่หนึ่ง สอง และสาม ส่วนการเตรียมเอกสารต่างๆ เราก็ควรจะมีใบแลบให้พร้อมนะครับ เผื่อเราจะไปเจาะเลือดผู้ป่วยจะได้ส่งได้เลย ส่วนในแฟ้มผู้ป่วยเราก็จะมีประวัติต่างๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชื่อสกุลโรคประจำตัว ประวัติการรักษาในโรงพยาบาลโดยสังเขป การตรวจร่างกาย ผลทางห้องปฏิบัติการล่าสุด ยาล่าสุด ข้อมูลการเจ็บป่วยของคนอื่นๆในครอบครัว จีโนแกรม แผนที่การเดินทาง แผนผังบ้าน Family Time Flow Chart และสุดท้ายเราก็มาสรุปแนวทางการรักษาโดยทีมสหวิชาชีพ ข้อมูลเหล่านี้จะถูกส่งต่อให้ทีมสหวิชาชีพ เพื่อการดูแลผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง ในการดำเนินนโยบายสามหมอ หลักการคือการแนะนำตนเองให้แก่ผู้ป่วยได้รับทราบถึงช่องทางการบริการว่าถ้าเจ็บป่วยจะต้องติดต่อใครก่อน หมอคนที่สามคือแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวที่อยู่ประจำรพสต หมอคนที่สองคือพยาบาลหรือนักวิชาการสาธารณสุข งานเยี่ยมบ้านเป็นจุดเด่นของสาธารณสุขชุมชน เพราะมีผู้ป่วยหลายกลุ่มที่ติดบ้านติดเตียง ไม่สามารถมาโรงพยาบาลเองได้ ดังนั้นเราจึงจัดบริการทางสาธารณสุขให้ท่านถึงที่บ้านด้วยบริการอย่างเต็มใจ ในบางครั้งถึงแม้เป็นเขตเมือง ซึ่งเป็นพื้นที่ชายขอบ และคนบางกลุ่มยังไม่สามารถเข้าถึงบริการทางสาธารณสุขได้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมหรือการศึกษา เอาละครับ เรามาเจอพี่เขียวแล้ว หมอคนที่หนึ่ง อสมของเรา อสมมีความสำคัญมากในการเชื่อมโยงโรงพยาบาลกับชุมชน เป็นผู้นำทางและคอยติดตาม และคอยติดตามการรักษา เวลาหมอเข้าไปเยี่ยมบ้าน หากเรานั่งตรวจอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเดียวแล้ว เราไม่มีทางรู้เลยว่าหลังจากที่ผู้ป่วยกลับไปบ้านแล้ว ใช้ชีวิตอย่างไร ปรับตัวได้หรือไม่ โรคนั้นสามารถควบคุมได้ดีมากน้อยเพียงไร จากการตรวจร่างกายของผู้ป่วยท่านนี้ พบว่ายังมีความดันสูง แต่น้ำตาลอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปเจาะเลือดที่โรงพยาบาลนั้นทำได้ยาก เราจึงจัดบริการเจาะเลือดให้ที่บ้าน การดูยา บางครั้งเราไม่สามารถดูจากในประวัติได้อย่างเดียว เราไปบ้านผู้ป่วยพบปัญหามากมาย เช่นการรับประทานยาที่ไม่ถูกต้อง ไม่เป็นปัจจุบัน การเก็บยาไม่เหมาะสม หรือยาหมดอายุเป็นต้น สติกเกอร์สามหมอก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ช่วยให้คนไข้รู้ถึงสิทธิ์ของตนเองในการเข้าถึงบริการการรักษา ในภาวะฉุกเฉิน เรามีรถบริการ Ambulance โดยการโทร หนึ่งหกหกเก้า ไปที่ศูนย์ส่งต่อ เมื่อคนไข้มีปัญหาก็สามารถติดต่อผ่านทีมสามหมอได้
ค่ะ โดยโครงการสามหมอนะคะ จะเป็นโครงการที่ต้องการให้ประชาชนสามารถเข้าถึงและได้รับคำปรึกษาจากค่ะ หมอที่หนึ่งนะคะคืออสมค่ะ โดยประชาชนจะติดต่อไปยังอสมนะคะ เมื่อประชาชนมีคำถามหรือต้องการคำปรึกษาค่ะ เนื่องจากอสมนะคะ มีความใกล้ชิดกับประชาชนค่ะ
ประชาชนในชุมชนนะคะ สามารถได้รับการดูแล จากบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างทั่วถึงและก็อย่างต่อเนื่องนะคะ